น้ำมัน ไอ้เบนซินแก๊สโซฮอล์เก้าห้าหรือเก้าหนึ่งก็ได้ครับกับโฟมนะครับกับโฟม นะเราก็จะมาอุด รอยรั่ว เห็นไหมเพื่อนๆรอยรั่วสังกะสีหรือแผ่นมอเตอร์
Sorry ass D J.
สวัสดีครับพ่อทูรย์ สายใหม่เหมือนเดิมครับวันนี้เราจะมาสอนการอุดสังกะสีนะครับด้วยวิธี โบราณที่เขาทำกันมานะครับบางคนก็อาจจะยังไม่รู้นะครับเด็กรุ่นใหม่ก็อาจจะยังไม่รู้สำหรับคนที่รู้ก็ไม่เป็นไรครับก็ดู ไว้นะครับก็ นี่ครับก็จะอยู่กับ สองสิ่งนี้ครับ น้ำมัน ไอ้เบนซินแก๊สโซฮอล์เก้าห้าหรือเก้าหนึ่งก็ได้ครับกับโฟมนะครับกับโฟม นะเราก็จะมาอุด รอยรั่ว เห็นไหมเพื่อนๆรอยรั่วสังกะสีหรือแผ่นมอเตอร์ชีตก็ได้นะครับแต่อันนี้ผมเอาสังกะสีมาทำให้ดูนะครับ ก็ก่อนจะไปดูฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามไว้ด้วยครับและที่แน่ก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนมันจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ของผมเดี๋ยวมาดูขั้นตอนการทำเลยครับ นี่ครับเราก็เท น้ำมันลงไปในภาชนะ แล้วแต่เราจะใช้ภาชนะอะไรก็ได้นะครับ นี่ผมก็ใช้เป็นปิ่นโตเก่า ที่ไม่ได้ใช้งานแล้ว แล้วก็โฟม นี่ครับพอน้ำมันกับโฟม มันเข้าแล้วมันก็จะเป็นอย่างนี้ครับเพื่อนๆ แล้วก็จะนำไป หยอด นี่หยอดตามรูนะครับ เห็นไหมครับ อุดตามรู นี่อุดตามรูงี้เลยครับ วิธีนี้ผมรับรองว่าใช้ได้ผล ใช้ได้ผลเลยนะครับ นี่ครับก็อุดตามรูประมาณนี้ครับเพื่อน เนี่ยฮะก็ประมาณนี้ครับก็อุดมีกี่รูแล้วก็อุดไปนะครับอุดให้ทั่ว พอมันแห้งแล้วมันก็จะ เหนียวจะแน่นนะครับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีที่นำมาแนะนำเป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะครับ สำหรับใครเห็นคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามให้ด้วยครับและที่แน่ๆก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนมันจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ